เอาละครับตอนนี้เชฟแบงค์ก็เอาสามเกลอนะครับลงไปตำในครกนะครับหมูที่ใช้นะครับเป็นหมูบดนะครับเชฟแบงค์ก็นำมาขลนขลนขลนปรุงเข้าไปไม่ต้องเยอะเหมือนเชฟแบงค์นะครับมันเค็มตายห่าเลยนะฮะและจากนั้นก็ซอสฝาเขียวแล้วครับที่ขาดไม่ได้ครับผงนัวครับใส่เยอะแซ่บเยอะนะครับโอ้โหแต่ใส่เยอะระวังหมอยหล่นนะฮะปั้นเสร็จก็วางเรียงๆไว้แบบนี้เลยแหละครับผมโอ้โหนี่แหละครับดูครับดูขี้เล็บเชฟแบงค์ครับ คลิปนี้เหมาะสมกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเพราะเนื้อหาค่อนข้างดิบเถื่อนดูแล้วระวังหำแป๊ดกันด้วยนะฮะ
บ่ต้องสนใจอ้ายดอกเด้อนาง ความสุขของอ้ายอยู่ในวงเรา ถึงน้องเลือกเดินกับเขาอ้ายนั้นเข้าใจ ชีวิตอ้ายอยู่ในจอแก้วบ่มีวี่แววฮักเขาสิลืมได้ ชีวิตอ้ายนั้นบ่มีความหมาย น้องก็ไปซะ ไม่ได้เซฟเพลงไหนคักเนาะ
อยากนอนเดี๋ยวนี้
อยากนอนเพียงอันนี้
อยากนอนเลยเนาะเออ
กูหิวข้าวว่ะ
เออ เดี๋ยว หิวข้าวอีกแล้ว
อืม
ไม่กินเบียง
กูอยากกินกูอยากกินหมูทอดวุ้นเส้นว่ะ
กินหมูทอดวุ้นเส้น
อืม
เออเออเออเห็นแล้วกูเลยไปนอนนี่
เออพาเห็ดพาไปนอน
โอ้ โถ่
เอาละฮะท่านผู้ชมครับมาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเชฟแบงค์มาในเมนูหมูทอดวุ้นเส้นละครับผมโอ้โหดูหน้าตาเชฟแบงค์เนี่ยไม่ค่อยสดใสเลยนะครับเนี่ยอือหือน่าจะเพิ่งตื่นนอนมานะครับเอาละครับตอนนี้เชฟแบงค์ก็เอาสามเกลอนะครับลงไปตำในครกนะครับโอ้โหตำแบบนี้เลยนะครับตำให้แหลกเลยนะครับจากนั้นก็ตักมาใส่หมูสับที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันละครับผมโอ้โห หมูที่ใช้นะครับเป็นหมูบดนะครับเชฟแบงค์ก็นำมาขลนขลนขลนแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปละครับโอ้โหดูสิครับจากนั้นนะครับวุ้นเส้นนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อหมูไปเลยครับแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับผมโอ้โห ปรุงเข้าไปไม่ต้องเยอะเหมือนเชฟแบงค์นะครับมันเค็มตายห่าเลยนะฮะและจากนั้นก็ซอสฝาเขียวแล้วครับปรุงลงไปครับแหมมันอะไรง่ายขนาดนี้ครับเมนูนี้นะครับผมโอ้โหน้องๆหนูๆท่านไหนที่อยากกินนะครับก็ ทำกินกันที่บ้านได้เลยนะครับจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเพิ่มความหอมอีกเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผงนัวครับใส่ลงไปเลยครับอื ใส่เยอะแซ่บเยอะนะครับโอ้โหแต่ใส่เยอะระวังหมอยหล่นนะฮะแล้วจากนั้นครับก็ใส่ซอสหอยนางรมนะครับโอ้โหเครื่องปรุงมันใส่เยอะจริงๆเลยนะครับเนี่ยจากนั้นก็โอ้อย่าลืมครับแป้งทอดกรอบครับ ใส่เบาๆก็ได้นะครับไม่ต้องใส่เหมือนเชฟแบงค์นะฮะเลอะเทอะหมดเลยครับโอ้โห และจากนั้นครับก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จากนั้นก็น่าจะตั้งกระทะละครับผม พอตั้งกระทะนะครับกระทะแบบเชฟแบงค์ครับกระทะบ้านๆครับเป็นเตา เป็นเตานี่นะครับผมแล้วก็อาละครับน้ำมันพืชนะครับเทลงไปแล้วฮะจากนั้นเราก็ปั้นหมูได้เลยนะครับจะปั้นรูปเป็นรูปอะไรก็ตามใจชอบเลยนะฮะปั้นเสร็จก็วางเรียงๆไว้แบบนี้เลยแหละครับผมโอ้โหนี่แหละครับดูครับดูขี้เล็บเชฟแบงค์ครับ พอปั้นเสร็จแล้วนะครับน้ำมันเดือดแล้วนะครับก็เอาลงไปทอดเลยนะครับโอ้โห เอาลงไปทอดแล้วนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับแหมจะตื่นเต้นอะไรนักหนาวะเนี่ยเอาละครับพอทอดเสร็จนะครับทอดไปทอดมานะครับอย่าอย่าไฟแรงนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับนี่แหละครับสีสันพอได้สีสันสวยงามแบบเชฟแบงค์แล้วก็ตักขึ้นมาเลยล่ะครับผมนี่นะครับทอดไฟกลางๆพอนะฮะอย่าไปใช้ไฟแรงนะครับไม่งั้นไหม้แน่นอนครับข้างในไม่สุกแน่นอนครับโอ้โห นี่แหละครับคราวนี้ก็เป็นอันเสร็จครับวางเรียงบนจานเลยละครับโอ้โหอะไรจะสวยงามขนาดนี้ครับโอ้โห แล้วผมจะตื่นเต้นทำไมขนาดนี้นะครับเนี่ยเอาละครับจากนั้นก็นี่แหละครับโอ้โหมีน้ำจิ้มเล็กน้อยนะครับผมโอ้โห วางเรียงแบบนี้เลยนะครับและนี่แหละครับคือเมนูหมูทอดวุ้นเส้นของเชฟแบงค์ละครับท่านผู้ชม
โอ้ เออ เออกูคือเก่งเหรอวะ แต่เดี๋ยวก่อนครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มีเกมดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับเป็นเกมปั่นแปะครับเกมใหม่จากมิลเลียนนายครับเกมพื้นบ้านที่แม่นไผกับหูจักครับเล่นตั้งแต่เด็กน้อยจนใหญ่เล่นง่ายแถมมีแบบว่าทีมงานนี่ดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับเล่นแบบว่าบ่ต้องตั้งวงให้มันเสี่ยงแบบว่าโควิดคนหลายนี่ครับ add ไปเลยครับ แอดมิลเลียนนายและก็ช่วงนี้ครับเขาเจ้ามีกิจกรรมแจกของรางวัลนำครับร่วมสนุกรับของรางวัลกันได้เลยครับถ้าบอกว่ามาจากช่องเชฟแบงค์ที่ได้รับสิทธิพิเศษนี้มากมายหลายกว่าคนอื่นเลยครับอย่าลืมนะครับ add ไปเลยแอดมิลเลียนนายตามนี่เลยครับ ดอกเตอร์
เออ
มาแม่เร็วเร็วหมดครบดินี่
แต่ถึงนี่
หมดแดงซ้าย
ไปหากินหม่องอื่นซะ
กินเซอร์
โจมไปกินทางอื่นเลย
หมดแดงซ้ายเฮ้ย
โอ้ย
คิวมาดกูบอกมันครบกูวะ
ได้เลยนี่
มึงได้โจมบ่แม่นโจมจานเหรอ โอ้ยอย่าบักอันนี้คือมึงโจมจานไป ลุยเลยด็อกเตอร์กูบอกแล้วว่าฝีมือของกูนี่โห เสียบเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวใหญ่แล้วมันบ่ฮ้อนบ่วะ
โย่ฮ้อนนี่บ่ฮ้อนมันน่าล้มปากครับ
โอ้อร่อยเฮ้ย
เขา
เฮ้ย
เขาเขา
เฮ้ย เฮ้ย
บักไผ่เออบักไผ่
อ๋อไป
เออ
เออ
มาไข่ อืม
อืม
อืมฮะฮะฮะ อืม
อืมหักหัวไปเลยมึงเอ้ยงานนี้
อืมหันหัวไปว่าเพียง
ลาก
โอ้
บักเค้กบักเค้ก
อืมไปเลย
จัก
อืมมันบ่น้อยบักเฮ้ย
เออหามึง เออมันเป็นอย่างมันก็บ่นอนว่าบักนิ้ว
บัก
แซ่บปะ
เออบักเค้กมันได้บักนิ้วบาทนี่
อืม อืมอืม
แซ่บอยู่ปะ
โอ้โหแซ่บแซ่บ
แซ่บอ่ะ
เออกินมึงนะ
อืม
โอ้โหอันนี้ดูข้างในด้วยนะครับโอ้โห
อืม
โอ้ดูข้างในด้วย ให้เบิ่งข้างในพร้อม
อืม อืม
อือหือหมับเขาให้อือ
ว่ามันดำน้อยจางนี่
กี่คำเฮ้ยบังบังบัง
อืม
โว้ยกี่คำก็ยังเหมือนเดิม
อืม หิวเขาอืม
ตรงนี้มันแซ่บ เมี่ยงต้องบังฟิล์มกูพร้อมอะไรวะเนี่ย
อืมใช่ว่ะ
อืม
อืมก็เก่งเหรอวะ
อืมโอ้
อืม
นี่ไงหลัง รู้หรอกของ
กูเจ็บหลัง
ไอ้ห่าเอ้ย
อืมพักพัก
กินแม่กินอะไร
เอาเพียงเอาเพียงเอาเพียง
กินอะไร กินอะไร
หนู
แบบเจ้าน้ำจิ้มครับโอ้โหแล้วก็
อืมแซ่บ
อืม
อื
แซ่บไป
ม อืม
คารีมเหรอวะ
มาก็ยังไม่นอน อืม
อืม อืม อืม
อืม
อร่อย
ว้าว แซ่บดีว่ะกูนี่
อืม อืม
เก่งวะ รับมือครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดหมักหัวใจกดหักกดหามาทีมงานของเซฟแบงค์ช่องเชฟแบงค์แล้วก็ช่องกระดับเปลมิวสิกนั่นด้วยครับสำหรับมื้อนี้ก็ bye bye
บ่ต้องสนใจอ้ายดอกเด้อนาง ความสุขของอ้ายอยู่ในวงเรา